1,000 บาทครับผม เป็นหมูแคระเวียดนามนะครับ ตัวนี้คือจับนี้ร้องเลยนะ <laughs> มันแหกปากครับ เพิ่งอาบน้ำมาสวยเลยเนี่ย น่ารัก จุกกุกจุกกุก หนาวด้วยเนี่ย จะส่งลูกค้านะครับ สั่นดิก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  สงสัยหนาว ตุ้มผ้าห่มนี่ ตุ้มผ้าห่ม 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 ตก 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 มานี่